ทุกคนพระท่านเลยจักู่ที่ปล่อยว่างหรือว่าการหลูเท่าท่านอารมณ์ไม่ค่อยยินดีเข้าใจที่นี่กะหาเอินว่าติดดีทั้งที่มันเป็นบุญเป็นกุศลอันเป็นทั้งผนิพัาน์ก่อนก็นได้หากทุกคนพยายามที่สีภาวนาคือเอาความคิดของเขานึกรุตะ คําบริกรมรมพุโทโธพุทโธพุทโธไปเลยก็บพราว่าสิทุกอย่างก้าวสามารถที่จิเป็นการเดินจงกรมใดทั้งนั้นย่างไปไฮไปหน้าย่างไปป่าไปสวนย่างไปไซกระตามก้าวขวา้าพุทธก้าวสายโพลดพุดทธโธพุทโธพุทโธไปเลยอันนั้นแหละเป็นผููมิความเพียรแล้วเป็นภูมิสติแล้วจะให้มันขาดออกจากคําบริกรรมอันนั้นถ้ามันขาดออกจากขัมบริกรรมย่อใไดเกิดเอินว่า ความเพียรกับขาดย่งนั่นมันสจิเกิดนังขึ้นบ่เกิดยังกะสร้างยังไปหวังอย่างอืน่นสิเอื่อนย่างหนึง่งว่าการทรงอารมณ์มันเป็นกุศลก็ไดเ้เงอียกย่างหนึ่งว่า,ท,าทําจิตให้เขารอดปลอดจากอกุศลทั้งปวงก็ไดสิเอิ่อนว่าสรงชาติก็ได้ได้ทั้งบัตรแหละคือมันเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นเองเอความรู้สึกหรืคิดของเขาเราเพ่งอยู่ในหันเป็นการควบคุมบ่ให้ฝูงสา,ใน,งาในในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น แต่คุณไดพอมีเวลาแน่บ่ดเนี่ยคือคือมีเวลานั่งแหละนัมมนงน่งทาได้กันั่งได้ได้ทั้งนั่นแหละอพทย์ยามเืินว่าเขาชานเืิดว่าชานโลด,ดหายใจเข้าพุ่นหายใจออกโต้นี่แล้วก็พทย์ยามสังเกตอาการปิติที่มันเกิดขึ้น,นในในในกายจากของเองอบางคนกับคนลุกคนพ้องสุดยองเก่าอคนหัวลุกหย,ยาบยาบบางคนกับอิ่ม ตื่นตันอิ่มตื่นตันจุกยุก่งเรื่งหูข้อเนี่แหละบางคนก็เกิดขึ้นในระหว่างการจุดอุณหโลมก็ือกลางหน้าผากบางคนก็รู้สึกว่าร่างกายโยกโยกจริงๆนี่แหละโย <sim S 1> กไปโยกมาโยกหนาโยก,กหลังหรือหมุนเป็นแบบนั้นรือสีเห็นแสงสว่างแคบแคบเดียวกักบแหลกแสเออรู้รูร้รรสึกว่าตัวเองลอยหรือลอยขึ้นกตตามย่างได้หน่อย หามันแค่ว่าชั่วแค่รัดนิ้วมือเดียวก็ยังดีคําว่าช่วแค่รัดนิ้วมือเดียวมันสงบจริงๆได้ไหมเอ,อนั่นแหละครับงว่าตะละมือตะลงุงฮาจะเป็นผู้ห่างจากฌานเป็นเครื่องสะสมไปเรื่อยๆแต่จะพูดเรื่องวา่าภพาว่าหน้าจังเลยเสด้เงิ้นหลางเอาตามลักสูตรตัวพุทธเจา้าเอ,อเอาตามลักสูตรตัวพุทธเจา้า ก่อนห้าสิเขาสูทีพวานาตัง้งจิตเจตน,นาในการสมาท่านสินหรือตัวเองเอาสินหานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงห้านาทีแล้วเลิกกันเขาใจว่าเออแต่ว่าต้องเฮ็ดเช้าเที่ยงเย็นเด้เช้าเที่ยงเย็นเขาใจว่าเออทีนี้กะรู้ลมหายใจเข้าออกพูดโทรกด้ใดใจทั้งนั่นแหละ <c oughs> เมื่อ นีความสง,งบเกิดขึ้นแม้แค่ว่าชั่วรับข้อมือเดียวก็ตามแค่ชั่วแค่มือเดียว,ดวย<ม>ได้เวลาเข้าออกจากสมาธิมาแล้วเออให้อุทิศบุญถึงแดม่มงสรรพสัตว์ทั้งหลายใจว่ามือละสามรอบรอ,อบละหานาที่เอาแค่ว่ามันสง,งบแค่วันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนาจักบันนี้ แค่สงบแค่อันรัดข้อมือเดียวนี่นพ่อพึกันเจพฝกเห็ดยู่งั้นนานหรือหรือมีเวลาเห็ดยูไสกัเห็ดไดทั้งนั้นหละวะแต่ว่าเห็ดมือละสามหลอบแต่ว่าต้องต้องสามารถท่ามสินด้วยคิดเจยแต่หน้าให้มันบรอสุทสุดภายในที่ตั้งไว้เด้ตั้งไว้หานาที่ ให้หางในที่ั่งกดเอาให้ได้เด้กดเอาให้ได้พอถึงห้านาทีแล้วเลิกตอนเสดบารายต่อไปจักนั่งจะพอละอเช้าเที่ยงเย็นเย็นเย็นนี่นาคือได้ยุ่งกันว่ายังมาแรงขึ้นฮาเอาฝาดแมงยำนอนเลยเพราะต้องเอาแก่วสวดรันิ้วมือแล้วเอามันรับตายไปเลยโหลดเอามันรับแบบสุดทิ่ไปเลยโหลดแต่ว่าตอนเช้ามั่ยากยุ กันเต้าเนี่ยมันจะฟาวไปอันเขาห้องน้ำก็มันจะควบคุมความคิดในบ่แล้วก็กินท่านกบคุ้มความคิดท่านบ่ก่อนมันจะคิดไปหาเงิน <c ười> แต่ว่ายากหรอกพวกข้อนี่ชินกันดยแล้วเจาผู้สิีเริ่มฝึกหัดนั่นนะกะกะนั่งไปเห็ดเอาพวกเคร้งที่มากี่ในี่หนีทุกคนชินในการบริกรรมภาวนาอยู่แล้วหรือการนึกถึงคําสอนพูทธเจ้าหรือการนึกถึงคือทําความดอนองพู้ใเจ้านั่นแหละ ยังกระทำแต่คือถ้าเห่าก้าวเข้ามันามาตูพุทธนังกับเป็นการนอนนองพุทธเจ้าเราก็เป็นการถืออพูพระธรรมประสงเป็นที่พึ่งแล้วเป็นแล้วช <c oughs> ื่อไรว่าล่ะสามารถท่านศินเอาจแขหานาที่ถับจากหลังจากนั้นเราไมัเห็นว่าใดมันเลิกไปแต่ว่าให้รู้ลมเข้าออกนี้หายใจเข้านี่พูด ทูผูโท,โทหากมันมีอาการปิติจักอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้นแวบหนึ่งกระามมั่นแหละเป็นผู้ไม่ห่างาก่วฌานฌานใดกรสร้างมันจะไปอยู่ห้องจักซื้อมันดกักฌานใดมันกับบรรลุอรหันต์ได้บดนั่นแหละเออฌานที่หนึ่งที่สองได้บดบหัตซีหรือว่าสมาบับาแตกออกบหัาตวะั้นนั้นชั้นนี่้างมันภาษาซื้อมันเมื่อตามโมโลอยู่นี้นก็เกิดได้ทั้งนั้นแหละคร้อมสองบนันญนหะ เกิดได้คือห้อมมืนตายเห็ดลองเบิงเด้ออาการิติจะเกิดข mm ึ hmm. mm ้นหรือว yeah, um, mm ่าเกิดขึ้นก็เห็นได้เดี๋ยวบางลายจมูกเจ้าของมันก็เป็นแล้วเวอร์ขึ้นข้าเดียวนะนิ่งๆยู่บัดนี้่างนี้เป่นั้นเองไม่เลยยากหรอกมันเกิดขึ้นนระวางการหนักเอาไปฟึกเอามือหนึ่งมือหนึ่งหายเห็ดสักสามหลอดเสร็จแล้วฟูซีผูสิเอาไปฟึกแบบบ่มีเวลามาวัด ช่วงเศร้าจะมีเวลากเหตุสามารถท่านสินใบจักหาหน้าที่หลังจากห้ามนาทีนี้แล้วข้าพเจ้าขอเลิกกันอ,อขอเลิกสินนี่เพราะทาไม่ได้มีภารากิจว่าไปเท่นั้นแหละหใหยใจเข้าพูดให้ใจออกโตจนว่ามันติดีความสงบจักแว็บหนึ่งกับเอาหนาออ้าหรือคำว่าสงบแว็บหนึ่งเอาอาการบุตริเป็นเครื่องยืนยันจึงเป็นผู้ไม่ห่างจัดฌานตอนเที่ยงกับเหตุแต่ตอนนอนกับเหตุเ,เหดุรื่องสั่นสามารถท่านศิน เป็นผู้ทึ้งฌานมีอาการสิติเป็นเครื่องยืนยันเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานแล้วนะ <c oughs> ทีนี่กะอุทิศบุญแล้วอุทิศบุญหลังจากออกมาจากนั้นแล้วขออุทิศบุญให้กับสัรพสัตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีและมี่แสดเมื่อกลับไปเองดอกเลยครบทันแหละหเหตุสามรอบเลยอยากรวย อ้ยแต่มันถยอฝันมันเหมือนว่าจะวยแมงดีเนาะฟังว่าแต่ละคนแต่ละคนคือถูกกิริยาอาการบวชสิ่ยืนเดินดังนอนย่างไปให้ไปหน้าไปทําการทํางานตามสนนคนทั่งไปหัวไปสวนทํางานอยู่กับ้างทําสวนอยู่กับตามทุกกิริยานี่สามารถภาวนาได้เลยคับ คำนึกเนี่ย้มันอยู่ในใจของเขาเองนหละพุโทโธพุทโธไปเลยทุกย่างก้าวก้าวขวาพุทก้าวซ้ายทโทเนี่ยทุกย่างก้าวให้เป็นขั้นคำประกำภาวนาแยกมักขาดออก <c oughs> แต่บอได้คุยกับไผ่มันทํางานโลงงานเหมือนทํางานยังกระและแ้วแ่กภาวนาอยู่ในใจของจะของเองเอ,อพุโทโธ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 ไปเรืเ่ยอยเรื่อยเรื่อยจะไปหวังผลมัน็ะไปลดการหวังผลมันเกิดการเป็นข้อมอยากมันแหลกเอาข้อมอยาก อยากสงบอยากเข็นนั่นอยากเข็นนี่อยากบรรลุอยากได้นั่นอยากน,นี่อยากไปแรกแม้กระทั่งการอุทิศบุญก็จะแรกอุทิศไปรลดอุทิศไปให้สสัตว์ทั้งหลายน,นั่นพ่อเป็นสั่งเร่งว่าสุกริยาอาการการทํางานกับการปฏิบัติรรมันตีครูกันได้เข้าห้องน้ำดังสิสามารถเข้าบ้านหน้าได้เข้าช่านกันได้เข้าห้องน้ำเออผู้ได้ว่ามันไม่ได้มันหง,งิงก็ชักไปะละ คำว่าชาติคือเพ่งที่อารมณ์เดียวนั่นเองส่วนความดึกลรัจังหวะกันที่หนึ่งคำว่าความดื้อรั่มำก็ไปในสามในสี่เด้อันหนึ่งอันสองเออสบายเป็นปกติที่พวกเข้าทุกมือน่เห็ดอยู่แล้วคนที่เข้ามาเหตุอยู่ในวัดของเข้านี่อชั้นหนึ่งชั้นสองนี่เป็นอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ้จักซื่อมันถือสื้อทีอฟเข้ามาวัดสละกิเลส เห็ุมาหาท่านอันสูงสุดเห็ุมาหาท่านอันใหญ่คือการบ่ไปขาญกัศลหรือเอืยนว่าสารกิเลสที่พวกมาเหตุงานในวัดนี่สละความักทรัพยล้วสละควอมหลายอย่างไม่ไม่หาคออะไรเลอเขาไม่ได้รู้ว่าเขาสลรหรอกแต่ว่าบาดนีเวลาเฮาสนทนาหนึ่งต่สนทนาทำตามการนี่เนี่ยังเบาธรรมะขึ้นกับทิเบาพื้นกันก็ถึกดา น,นะไรต่างว่าคนที่มาอยู่นี่แล้วก็สิมีเก็ตเล็กเก็หน่อยเสริมเติมอยู่เรื่อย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 สิได้ยังมาก <c oughs> แบบนี้พวกยุบันที่เข้าใจว่าเหตุใดยึดดอกลูยูนั่น <c oughs> บ่งสร้างกันล้วกันเดียวกับผู้นั้นมหาเดยวกับผู้นี้มาหาออก็นนเกิดความกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้เออเนี่ยในความว่า่าจากวอาน้ำเขา่อจากให้ผู้นั้นมาได้บาดเขามาแล้วก็ได้เบ้าอเขาเออบ่าไปน้ำเขาปูงแตงไปน้ำกาล ของจังสีของมันชิ่นชิ่นกว่าสีพาวาหน้าอีกเนาะต้องใบชิ่นเพราะเราภาคส่วนกันว่าพ้นกันไหลทั้งวันเลยแหละเพราะเพราะเพราะปก็เลยแหละเออยกตัวอย่างนั้นยกตัวอย่างนี่ขึ้นมาหลดแล้วต้วอ,องขาเจาทั้งว่าหาที่สัพยะที่เหมาะสมที่อันควรนที่มิสธาอันเดียวกันที่มีอารมณ์เดียวกันมาอยู่น้ำกันมันจังบขัดบ่ยแย่งกัน <c oughs> มันจะได้ยังมากกว่าคือบอกว่าส่วนมนุษย์วัดเอ้ยส่วนมนุษย์วันก็ได้บกป่าต่อไปวัดก็เพราะว่าน่าจะบ้านก็ได้กันโอ้ยยังเว้าอันพุ่มมันเบาจังเลยพุ่มมันบ่เห็ดจักอะไรเออเพราะกระทบกระทั่งเขาเพราะว่าแต่ของบาคทีปัญญาเหตุมันเลยบเบาไปงังนสั้นเออส่วนพมันบรรลุบิดขอบขั้วแล้วก็ทะลุใส่กันเบิดขอบขั้วเลยล่ะเอออย่างนี้ใ่เดตกทั้งแท้ก็มาสู่ผู้อยู่ป่า <ưỡ Dante> ลอยทั้งลานเลยเสียดผ่ากันได้โดดคือมันเขาสิบอมมีหยังมากกพย่ป่านี่เขาก็มีภาหน้าของเขาอยู่ได้หันรลบล่องบ่ไปหลบกวนชาวบ้านชาวเมืองเราเมาอยาไปด่าของไผ่ก็แล้วกันนาค้อมสงบโดยการปรุงแต่งในความจากไดยากดีอย่างนี้อยากเป็นโอ้มันขาดสั่นมันหลักสั่นเขามาแล้วพบศาตจากนับประมาณไม่ได้มันอาจนับได้ซะด้วยทำไปว่ามันสั่นเขาสั่นเขาสั่นเขา เมออันต่างกันหลายมันค้นละอารมณ์กันเลยเอ,อ,อยู่ในบ้านมีแต่อารมณ์ข้อที่ขับแขนขัดเครื่องใจได้เ,ออเรียกกับผู้นั้นสิมาหาเรียกกับผู้นี้สิมาหาเออวิอนิเฮ้าสบายการทํางานกับการปฏิบัติธ่ามเป็นอันหนึ่งเดียวกันออหดนำ้นไม่ไปพอาว้าน่าไปสังเกตอารมณ์จาของออสายยางมันไปของปุ๊บสี่ศูนย์หรือว่าศูนย์เด้อ แต่ท้ายที่เขากขาว่าหนุนจังดอกเศร้าตั้งแต่แล้วถ้าไปของปั๊บศูนย์หลดวต้องซู้อซื่อเศ้าไปเห็ดหยั่งกับเบงอารมณ์จาของว่างตัวนั้นว่างตัวนี้ก็ไปค่อยพักออกตัวก็โคดไปตัวคือเ่าต้องเศ้าแล้วเห็ดไปเรื่อยๆซื้อๆบ่แล้วยมมอนี่ก็เห็ดมะออื่นอ่ะนี้เระคือการท่องานต่อการปฏิบัติธรรมของเราเหาบ่ได้เล่ง์เพ่เห็ดกิเลสเฮ้ยเพราะมันงานหลักเลยนะอัแข็งแัร่งของเสริม เป็นผลพ่ธใดร์ซื้อได้อัน,นั้นคือเฮาภาวนานี่แหละผลพไธไดคือเห็นนั่น <S <S <ๆ>เห็นนี่มีอาการผีติเกิดขึ้นหล,ลืเห็นสวัรค์มัง่งเห็นนรกั่งหรือเห็นสิ่งอี้ยังแปลกแปลคือสะดานนั่นแหละอันนั้นเอาแค่ผลพอได้ได้นิมิมตนั่นนะของเล่นของขิงทิมหรือของจริงๆริงู้เท่าท่านความรู้สึกจิตของเจ้าของเราละอารมณ์ให้มันได้ตือนี้ตั้งหากละ่ะของจริงมันดับภพบดับศาสตร์มันว้ มื่อนี้อาจจะดับได้ชั่วคณะหน้าที่เออเมื่ออื่นเลาอีกหน้าที่หนึง่งต่หกนาที่ไปเรืเ่อยๆเ,เอยเดี๋ยวมันทั้งเส้นได้พ่อชัมมองง่วโมงหลอกนาไหลไปไล่ไปเลยแต่ว่าการทำทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชิงมันจะมีช่วงคณะหนึ่งที่เพิ่นบอกว่ามันบ้แน่ดอกการตกกระไดพ่อชส่วโโดยเขานิานพ่านแบบในขณะมันทำมันเห็ดดูเข้าดูเขาดูเข้าดูเขา บางคนห้าวไปแล้วมันสิตใจมันไปรู้เท่าท่านตัวนันวน้นโตเดียวกับตายพร้อมฝึกร่างกายตายไปเรียบร้อยแล้วจิตเขาหรพานเลยเด้บรรลุแล้วเนี่ยจังว่าฝึกให้มากฝึกให้ชินโรดทําให้บ่อยทําให้มากอเองไปเรื่อยเอือบ่จํจำเป็นต้องไปหวังผลอย่างกับมั่นดับเห็ดไปเรื่อยเรื่อยห้าสิีรูนในตัโตห้าเองแต่ว่ารูแล้วจะไปติดจะไปชินอยากได้ในอารมณ์อันเก่าคือเขอ้าข่าความสงบจังสิ แท้จริงแล้วมันสง,งบเราได้จากการปรุงแต่งสแสดงหาความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นสง,งบจากตัวนี้แล้วเ <Okay. S 1> พราะว่าเขาเอาขํามบริกรรมเมื่อ่สาเมื่อไว้ในะความคิดอันนี้แล้วเขาเฝ้าสังเกตความรู้สึกตัวเองเวลาสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็มากระทบเราสังเกตความรู้สึกของตัวเองมีคมนบอกผิดหงศูนย์บ้ามีคนบอกหง่องดีใจบ้าหลงบ้าเนี่ยทั้งสิบพันยายาม ควบคุมตัวนี้เป็นผู้มีสติและสัมปันยะสติและเลือดได้บัติศูนย์บ่สสัมปันเหยียดข้สึุกเตอวว่ามึงศูนย์ไปเห็นห่ังมึงศูนย์ไปนรกตินั่นมันก็ะเตือนตนโดยตดนยังหันแหลยคือว่ามันต่างกันอยู่กับพวกกันคือว่าภาวนานในบา้านมันบม่ม,มีดอกซูเมอร์นี่ลอยทั้งลานไปบังมีงพู้นดนังพระวนาอยู่บอกไฟเบิง้งรถเออรถบานผีนี่ก็ได้เนะ ไปหาบังรู้มันมีอยู่บ่อยาทคำใดพี่น้องเจ้ามันนังพาวนหน้าอยู่บ่หรือว่ามันดังดาคนไอ้เจ้าสารละบัลัยพระนะลอยทั้งลานไปคอ,อยเอาชีวิตแหลกเลยก็ไดว่าไปตรวจบังรู้มันมีผู้ดังพาวนหน้าอยู่บ่เออถ้ามีดาค้นหนึ่งคอยสิตายให้บังแหลกเลยกระไดบ่ามีก็แล้วกันเนาะ นั่นว่าสั่นนั่นแหละจังหวัดนั่นคอยว่าอยู่เดืยวนี่ก็สั่งถ้ามันมีอยู่เดืยวนี่ก็เหตุตายเลยก็ได้เอาว่าหาตัวผู้ใดไปตรวจก็ได้เนี่ยกล้ากระดาษลนแหละอมันมีตาจิบกดโทรศัพท์เนี่ยนาะฉันว่าตูดตู้จะหังแล้วว่าเบิ้งหนังเบิ้งโทษขัดกับเบิ้งไปกระอด่ากันกระดาษบุกจับกลุ่มบ่าเพื่นกับบ่าไปหันแล้ว สั้นแหละตั้งแต่ข้ามาในกกุ่มที่มีศรัทธาเดียวกันมีจากะคือกันเพื่อจากจากซอยเหลือบุคคลผู้อืน่นมีวาจาค่ะเสียสะลระนะั่น่ให้สะลระเองของมันไม่หันหละการนี้ออกจากวานจากเรือนข้าเขามาอยู่ในวัดแล้วเขาบ่มีใจจักหมิดได้ว่าเสียขาสัตว์นั่นมันเป็นมหา่านุแบบไงครับวันนี้นะการบ่าขาผู้อืน่นสัตว์ทั้งหลายหมดแม่งคือคอนทด้สิวหกไง อันเดียวกันด้กับคนเครืงตะาวาันไปตกใสหลางนั่นสืออ่อภาวะความเคยชินในความโกรธในความเกลียดในความหลวบในความหลงสื่อแล้วมันไปชินในอารมณ์นั่นแล้วไปเกิดเป็นซัต์เ่านั้นเ่านั้นอันค้างว่าตะว่ากอนสร็เกิดเป็นซั์กันยากก็ได้ต้องท่อมตลกตะกอนด้วยจังหวเป็นพ่ยนแ้งอยู่ได้แล้วแต่มันจุดป็นไปตามลำดับขลุกร่มอะไรหนักก็เป็นไปอันหนัก็ก,ก,นนนก,ก,กอนแต่รัง่งซัน สัตว์ทุกอย่างก็คือค้นแหละมาจากค้นคือพวกห้าอยู่เดียวนี่แหละว่าตถสินจะสิบไปเป็นเมืองมุมสวนยางหรือจะสิไปเป็นห่ังฮะโอ้เก่งอยู่ตัวนนินะฮิปโปสิไปเป็นฮิปโปหรือสิไปเป็นหลังใช้ตังวัด เราไเกิดสวรรค์บ่ <laughs> ไปนิพานนะเอออุปสมานนสติเรียกว่าจับนิพพานเป็นอารมณ์เข้าใจว่าหลออนั่นแหละมื่อนั้นทั้งบสิไปเกิดเป็นหมดอย่างคิดหาชนิดสกอว่าชนิดหมดของใดมันสิสบายที่สุดแต่ว่าเป็นหมดแดงนั่นเขาสิงแง่ห้างกินโอ้่เอาหมดชนิดนี้ ถ้าว่าเป็นหมดแดงอันนั้นโอ้ยจิดินบาดไฟไม่หมาใหม่ใหม่มากกว่าสินี้จังไดมือทักษันติลีเดเม่ท่านมีดีนี่แหละถึงสี่อุปสม่านุสิติแต่วันหนึ่งถึงปานิพัานเป็นอารมณ์ตายนั้นกูไปติดพันนั่นกูปเกิดอีกน,น,นี่คือทางปัญญาหรือนี่คือทางคิดขิดที่จังสี่มั่นกับสงบจากความรุงแเก่งสแสวงหาอยากได้อย่างดีอยากมีเป็นละ คิดตั้งสีก็ด,ด,ดีเดี๋ยวเอ่ยวัดจับมีคพ่านเปดลมมันแน่ดอกหน้าอ,อในขณะหนึ่งมันหมุนหลอกไปของมันมันไปถูกตกระวางตายพอดีกับถือข้อม่างมันก็ไปทันตัวเนาะง่ายเข้าเราต้องซีเรียสในการปฏิบัติออ <laughs> ไปพ่อเมื่อ <laughs>